แอฟ ทักษอรเผยที่มาชื่อจริงน้องปีใหม่ พร้อมความหมายสุดประทับใจ นางเอกสาวแอฟ ทักษอรต้องบอกว่าเธอ lucky in game และ lucky in love มากๆ งานล้นขึ้นแท่นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์อีกหนึ่งคนของวงการ ในด้านความรักก็หวานและน่าอิจฉามากๆ เพราะแฟนหนุ่มนนกุลชานนท์ดูแลดีตลอด ในทุกๆโมเมนต์ทั้งรับส่งไปทำงาน หรือจะยามป่วยก็เป็นพยาบาลส่วนตัวดูแลดีไม่ห่าง ล่าสุดแอฟ ทักษอรได้มาเป็นแขกรับเชิญในช่องป๋าเต็ดพร้อมกับลูกสาวน้องปีใหม่ ซึ่งในบางช่วงบางตอนเธอได้พูดถึงชื่อจริงของลูกสาว เด็กหญิงเอวาลิน โดยเธอบอกว่าเธอตั้งเอง และคิดมาอย่างรอบด้านจริงๆ เป็นชื่อที่เพราะและปลื้มมากๆ เป็นความภาคภูมิใจของแอฟมากๆ ที่สุดท้ายแล้วแอฟคิดชื่อนี้มาได้ จะมีใครตั้งชื่อลูกเราได้ดีเท่าเราเอง เพราะเป็นผลผลิตของเราเองที่ภูมิใจมากๆ ที่กว่าจะได้ชื่อมา แอฟคิดว่าแอฟคิดอย่างรอบด้านมาก ครอบคลุมทุกอย่าง เรื่องมูไม่พลาด เพื่อความสบายใจในทุกมุมมอง เกิดวันนี้ต้องเป็นเอวาลิน นอเนน ไม่มีตัวอักษรที่ห้าม ที่มาจากแอฟ เพราะจริงๆแล้วชื่อแอฟมาจากอีฟ คือจริงๆ ตอนเกิดใบเกิดก็เป็นเด็กหญิงอีฟ เพราะอีฟก็มาจากอดัมแอนด์อีฟ ก็มาจากชื่อฝรั่งเศส เพราะคุณพ่อคุณแม่พบกันรักกัน และมีแอฟตอนอยู่ฝรั่งเศส บ้านเราก็เลยอินกับฝรั่งเศส แล้วคุณแม่ก็พูดภาษาฝรั่งเศส แอฟก็เป็นเด็กหญิงอีฟ แต่พอมาเมืองไทยคนจะอ่านแอฟ ก็เลยเป็นแอฟมาถึงทุกวันนี้ ชื่อจริงคือเอวาลิน แปลว่า น้ำแห่งชีวิต คือทำไมถึงต้องเป็นน้ำ เพราะปีใหม่เกิดธาตุไฟ เอาน้ำมาให้ลูกเย็นค่ะ เป็นการสบายใจของเราให้ balance ทั้งไฟทั้งน้ำ